Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2810 ยังมีใครอยากรับความตายอีก การตายของอิงเยเวียก่อให้เกิดแรงสะเทือนยิ่งใหญ่ในหมู่ผู้ชมการต่อสู้ที่อยู่ห่างไป โดยเฉพาะเหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าเทพตระกูลอิงไม่มีใครไม่ดวงตาปูดโปน ส่วนในสนามรบกายมักไม้เขียวของหลินสวินห้ำหั่นกับระดับบุตรเทพ3คนของตระกูลเหลียงชิวแล้ว ตูม แสงศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ประกายวิชามักกู่ก้อง บริเวณใกล้ๆนภดาราสุภโชคถูกคลื่นการต่อสู้ชวนประหวั่นปกคลุมโดยสมบูรณ์ อย่างน้อยในเมืองเทพสุภโชคการต่อสู้เช่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ชั้นสูงเป็นการประลองระหว่างผู้ไร้คู่ต่อกรในระดับมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิ การตายของอิงเยเวียกระตุ้นพวกเหลียงชิวหูอย่างที่สุดเช่นกันพวกเขาแต่ละคนไม่กล้าเก็บงำ ปลดปล่อยมรรควิถีของตนถึงขีดสุด แต่ยิ่งสู้ยิ่งทำให้พวกเขาหวั่นใจ ด้วยร่างแยกของหลินสวินแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคิดไว้มากต่อให้ถูกล้อมโจมตีก็ยังไม่ถูกกำราบกลับเป็นว่าทุกครั้งที่ออกโจมตีจะสร้างผลกระทบและภัยคุกคามให้พวกเขาอย่างมาก ตูม ท่ามกลางแสงศักดิ์สิทธิ์พลุ่งพล่านลุกโชนภายใต้หมัดของหลินสวินทวนยาวเจิดจ้าของเหลียงชิเว่นถูกซัดจนเกือบกระเด็นหลุดจากมือไม่รอให้นางตอบสนองหลินสวินก็พุ่งตัวเข้าไปแขนเสื้อสะบัดบกปราณกระบี่นับไม่ถ้วนทะยานออกมา คล้ายหมื่นกระบี่พุ่งออกมาพร้อมกัน เหลียงชิวเว่นส่งเสียงร้องแหลมยามเงาร่างพริบไหวหลบหลีกก็ช้าไปก้าวหนึ่งแล้วถูกปราณกระบี่หลายสายฟันใส่ตัวเลือดสดสาดกระเซ็นไปทั้งร่างแทบถูกฟันเป็นชิ้นๆ ค่ะ เหลียงชิวหูกับเหลียงชิวเจี้ยนเข้ามาช่วยทันเวลาใช้พลังทั้งหมดโจมตีหลินสวิน กลับเห็นหลินสวินไม่หลบไม่หลีกใช้ร่างกายต้านการโจมตีนี้อย่างแข็งกร้าวทั้งเขายังเหิมฮึกกำหมัดกระหน่ำซัด ปัง เหลียงชิวเว่นที่เดิมได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกพลังหมัดสังหารโดยตรงเลือดสดสาดกระเซ็น นี่ สวรรค์ ทำไมเขาถึงแข็งแกร่งเช่นนี้ เสียงอุทานดังขึ้นแต่ไกล ผู้ชมการต่อสู้ล้วนถูกภาพนองเลือดกระตุ้นอกสั่นขวัญหายอึ้งงันอยู่ตรงนั้น ร่างแยกร่างเดียวกลับร้ายกาจเช่นนี้ข้าอิงเยเวียสังหารเหลียงชิวเว่นราวกับไม่อาจทัดเทียม บัดซบ สีหน้าเหลียงชิวหูกับเหลียงชิวเจี้ยนอึมครึมเป็นพิเศษทั้งตระหนกและขุ่นเคืองอานุภาพทั้งตัวน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมพลังที่สำแดงออกมายามเคลื่อนไหวล้วนมีอานุภาพทลายฟ้ามลายดิน เปล่าประโยชน์ กายมักไม้เขียวของหลินสวินเยาะหยันออกหมัดสังหารเหมือนเทพองค์หนึ่งทุกการโจมตีล้วนมีอานุภาพทำลายภูผาธาราบทขยี้ก้าวชั้นฟ้า อันที่จริงหลังจากเริ่มเปิดศึกหลินสวินก็ไม่เคยเก็บงำ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ข้อห้ามสำคัญก็คือการถูกปิดล้อมและพัวพัน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการฆ่าอิงเยเวียหรือกำจัดเหลียงชิวเว่นก่อนหน้านี้ล้วนเป็นการสะท้อนมรรควิถีทั้งตัวเขาถึงขีดสุด หากเก็บงำคงไม่มีทางสังหารอีกฝ่ายได้เร็วเช่นนี้แน่ จากมุมมองคนนอกอิงเยเวียกับเหลียงชิวเว่นดูไม่ได้ความนักแต่ความจริงเป็นเพียงเพราะความสำเร็จบนระดับมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิของหลินสวินเหนือกว่าสองคนนี้เท่านั้น ต้องรู้ว่าตั้งแต่แจ้งมรรคเป็นมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิที่โบราณสถานทวยเทพ หลินสวินก็ใช้พลังของตัวเองกำรับมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิที่แจ้งมรรคมาหลายปีอย่างชีลิงหวินจงหลีเซียวมู่อี้ชื่อพวกจวินได้แล้ว กระทั่งต่อมายามเข้าสู่โลกยอดนิรันดร์เมื่อพลังปราณระดับมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิของเขาเลื่อนขั้นอย่างต่อเนื่องยามมาถึงน่านฟ้าที่6เขาถึงขั้นข้ามระดับไปต่อสู้กับระดับอมตะขั้นอายุไขเทียมฟ้าได้ พลังนั้นมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิในความหมายทั่วไปมีหรือจะเทียบได้ ตอนนี้แม้ว่าสิ่งที่หลินสวินใช้คือกายมักไม้เขียวแต่ก็มีพลังต่อสู้เหมือนร่างต้น กล่าวสรุปโดยง่ายนี่ก็คืออานุภาพของมกุฎบรรพจารย์หมื่นมรรค ในโลกยอดนิรันดร์ก่อนหน้านี้เขาทรงพลังไร้เทียมทาน ในแหล่งสถานสุภโชคตอนนี้เขาไม่ใช่คนที่บุตรเทพและธิดาเทพใดต้านทานได้ ตำนานแล้วอย่างไร ปีศาจแล้วอย่างไร ในการประลองบนมรรคาระดับจักรพรรดิหลินสวินไม่หวาดกลัวอะไรนานแล้ว ปึง เหลียงชิวเจี้ยนบาดเจ็บในการต่อสู้ถูกแขนเสื้อหลินสวินซัดโดนตัวเหมือนถูกเทพสวรรค์ฟาดแส้ใส่ผิวแตกเลือดอาบกระดูกแตกหักทั้งตัวกระเด็นออกไป ริมฝีปากเขาส่งเสียงอึดอัด ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ยามนี้เหลียงชิวหูคิดไปช่วยก็ไม่ทันแล้ว ตูม ครู่ต่อมาร่างเหลียงชิวเจี้ยนระเบิดออกถูกหลินสวินซัดฝ่ามือใส่กลางอากาศ ใต้เท้า ห่างออกไปเหล่าผู้แข็งแกร่งตระกูลเหลียงชิวส่งเสียงร้องอย่างอดไม่ได้ เหลียงชิวเว่นตายแล้วตอนนี้เหลียงชิวเจี้ยนก็ตายแล้วแรงโจมตีที่นำพามาสู่พวกเขาหนักหน่วงนัก คนอื่นในที่นั้นก็ถูกทำให้ตกใจโดยสมบูรณ์ ต่อให้ผ่าสมองออกมาก็ไม่อาจจินตนาการว่าแม้ระดับบุตรเทพลงมือพร้อมกันยังไม่อาจกำราบหลินสวินได้กลับเป็นว่าถูกหลินสวินปลิดชีพทีละคน นี่เหมือนความฝันที่ไม่ใช่ความจริง ตอนนี้เจ้าคิดว่าพอหรือยัง กายมักไม้เขียวของหลินสวินเอ่ยปากตอนนี้เหลือแค่เหลียงชิวหูคนเดียวเพียงแต่สีหน้าผิดแปลกหาดเปรียบบนหน้าผากมีเส้นเลือดปูดปนดวงตาแดงก่ำเครียดแค้นเหมือนบ้าคลั่ง เจ้าจองหองตอนนี้แล้วอย่างไร สุดท้ายก็ออกจากเมืองเทพสุภโชคนี้ไม่ได้ เหลียงชิวหูกล่าวข่มขู่ ขอแค่รอดชีวิตก็มีโอกาสพลิกสถานการณ์หากตายไปทุกอย่างล้วนไม่ต้องพูดถึง หลินสวินกล่าวราบเรียบ ฟุบ เงาร่างเหลียงชิวหูพุ่งวาบ กลายเป็นร่างแยกนับไม่ถ้วนเคลื่อนย้ายไปทั่วทิศ ถึงกับหนีแล้ว กลับเห็นหลินสวินไม่ร้อนรนยกมือกรีดวาด ปราณกระบี่สายหนึ่งควบรวมในเสียงกังวานจากนั้นก็แบ่งหนึ่งเป็นสองแบ่งสองเป็นสี่เพียงพริบตาก็กลายเป็นปราณกระบี่แน่นขนาดปกคลุมฟ้าดินพุ่งตามไปทันที เห็นชัดว่าอาหังการหาได้เปรียบ สนไปใยว่าเงาร่างที่เจ้าวิวัฒน์ออกมาร่างไหนจริงร่างไหนปลอมกำราบมันทั้งหมดก็พอ ปังปัง เงาร่างนับไม่ถ้วนของเหลียงชิวหูระเบิดออกเหมือนฟองสบู่ไม่นานเงาร่างสายหนึ่งก็คำรามเสียงอู้อี้ร่างหนึ่งในนั้นหลังเลือดแดงกำราวน้ำตก นั่นเป็นกายมักแท้จริงของเหลียงชิวหูถูกกระบี่โจมตีอย่างหนักเกือบฟันเอวขาด หลินสวินเจ้า เขาพยายามจะพูดอะไรแต่ยังไม่ทันสิ้นเสียงก็ถูกฝนกระบี่หาหนึ่งฝังกลบร่างบดขยี้เป็นก้อนเลือดนับไม่ถ้วนและหายไปกลางอากาศ ใกล้ตายอยู่แล้วยังพูดมากอะไร กายมักไม้เขียวของหลินสวินส่ายหัว สีหน้าทุกคนอึ้งงันไม่อาจใช้คำพูดมาบรรยายความตกตะลึงในใจได้ ตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้นถึงตอนนี้เพิ่งผ่านไปไม่ถึงครึ่งเคอระดับบุตรเทพของตระกูลเหลียงชิวและตระกูลอิงล้วนถูกฆ่าตายคาที่ พอมองหลินสวินอีกครั้ง เขาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดท่าทางสุขุมเยือกเย็น เมื่อเทียบกันสองฝ่ายแล้วย่อมตัดสินสูงต่ำได้ สิ่งที่ทำให้ผู้คนใจสั่นที่สุดคือตั้งแต่ต้นจนจบร่างต้นของหลินสวินยังนั่งสมาธิไม่สนใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นโดยรอบ หลินสวิน เจ้าต้องไม่ตายดี รอก่อนเธอนอกเสียจากว่าเจ้าจะหลบอยู่ในเมืองทั้งชีวิตมิฉะนั้นเจ้าต้องถูกพันมีดหมื่นแล่แน่ ในฝูงชนมีเสียงเดือดดาลอาฆาตมากมายดังขึ้น นั่นคือผู้แข็งแกร่งของตระกูลเหลียงชิวและตระกูลอิงแต่ละคนล้วนกับแค้น สิ่งที่ตอบพวกเขาคือปราณกระบี่มากมายที่กระหน่ำฟันเข้ามา ปราณกระบี่แต่ละสายราวกับมีจิตวิญญาณพุ่งเข้าหาศัตรูกลางฝูงชนได้อย่างแม่นยำบ้างแทงบ้างผ่าบ้างฟันบ้างตัด เพียงพริบตาในฝูงชนราวกับมีดอกไม้ไฟสีเลือดมากมายเบ่งบานผู้คนใกล้เคียงตกใจจนอลหม่านไปทั้งแถบหวีดร้องหลบหนีไม่หยุด เมื่อมองผู้แข็งแกร่งของตระกูลเหลียงชิวและตระกูลอิงพวกนั้นก็เห็นว่าถูกสังหารหมู่จนราบคาบ ภาพเผด็จการเลือดเย็นนี้ทำให้หลายคนสองขาอ่อนปวกเปียกนึกถึงภาพตอนหลินสวินเพิ่งเข้าสู่เมืองเทพสุภโชค บุกสังหารจากประตูสวรรค์ทิศใต้มาถึงทะเลสาบจันหม่นตลอดทางอย่างอดไม่ได้ เจ้าอยากรับความตายตอนนี้หรือจะรอรวมคนให้พอแล้วรับความตายพร้อมกัน หลินสวินไม่สนใจเรื่องพวกนี้สายตามองเยี่ยนชิงหลีที่ชักช้าไม่เคลื่อนไหวมาตลอด ใบหน้างามของเยี่ยนชิงหลีซีดเผือดร่างอรชรสูงโปร่งเครียดเกรงความหนาวสถานอย่างบอกไม่ถูกอัดแน่นไปทั้งตัวทำให้นางรู้สึกเหมือนตกสู่ถ้ำน้ำแข็ง โดยเฉพาะยามที่ถูกสายตาของหลินสวินจับจ้องพริบตานั้นนางถึงขั้นอยากหันตัวหนีไปทันที ค่ะ เยี่ยนชิงหลีเพิ่งหมายพูดอะไรหลินสวินพลันชี้นิ้วไปยังที่ห่างไกลแน่นอน เจ้าจากไปตอนนี้ก็ได้ไม่อย่างนั้นเจ้าจะไม่มีทางรอดให้เลือกอีก ประโยคเดียวง่ายๆไม่มีการหยามเหยียดและสบประมาท แต่สำหรับเยี่ยนชิงหลีนี่เป็นการดูถูกอย่างมากแล้ว เนิ่นนานกว่าเยี่ยนชิงหลีจะหันหลังจากไปอย่างยากลำบาก ภายใต้การจับจ้องของสายตานับไม่ถ้วนก็เหมือนดาบคมกริบมากมายเสียบแทงใจนางอย่างหนักบทขยี้ศักดิ์ศรีของนางไปพร้อมกัน สำหรับธิดาเทพอย่างนางการถอยโดยไม่สู้ย่อมเป็นความอัปยศชั่วชีวิตถึงขั้นมีโอกาสสูงว่าในจิตมักจะเหลือเงามืดไว้ ส่งผลต่อมรรคาของนางในวันหน้า แต่ถ้าอยากมีชีวิตรอด นางได้แต่ทำเช่นนี้ มองดูนางจากไปสีหน้าทุกคนในที่นั้นล้วนซับซ้อนบ้างตกตะลึงบ้างทอดถอนใจบ้างหวาดกลัวและยำเกรงอยู่ลึกๆหลินสวินแค่ใช้ร่างแยกออกโรงก็กำราบระดับบุตรเทพได้ทั้งหมดนี่อยู่เหนือการคาดเดาก่อนหน้านี้ของพวกเขาโดยสิ้นเชิง เดิมทีพวกเขาแค่คิดว่าอย่างมากหลินสวินก็ได้แต่สูสีกับระดับบุตรเทพพวกนั้น แต่ตอนนี้พวกเขาเพิ่งรู้ซึ้งว่าหลินสวินโดดเด่นไม่เหมือนใครเพียงใด ปีศาจพวกนั้นโดดเด่นเหนือฝูงชนแต่เขากลับสังหารปีศาจเหล่านั้นทั่วทิศ ยังมีใครอยากรับความตายอีก ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงัดกดดันหลินสวินกวาดสายตามองโดยรอบขอแค่เป็นผู้ฝึกปราณที่ถูกสายตาเขากวาดผ่านทุกคนล้วนหลบหนีโดยไม่รู้ตัวไม่กล้าสบตาเขา ที่นั่นใช่ไหม ทันใดนั้นเสียงหยิ่งทะนงเย็นชาหนึ่งดังขึ้นแต่ไกลจากนั้นตรงขอบฟ้าไกลโพ้นมีรุ้งเทพสายหนึ่งเคลื่อนตัวมาทางนี้เต็มกำลัง เมื่อมองอย่างละเอียดนั่นเป็นชายชุดดำที่มีกลิ่นอายน่ากลัวถึงขีดสุดคนหนึ่ง แต่มาถึงครึ่งทางก็ถูกเสียงลนลานกระวนกระวายห้ามไว้ นายน้อย ไปไม่ได้ เสียงลนลานนี้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อครู่อย่างรวดเร็ว ฟุบ ภายใต้การจับจ้องด้วยสายตาตกตะลึงนับไม่ถ้วนพลันเห็นชายชุดดำนั่นหันหลังกลับเพียงพริบตาก็หายลับไป เจ้าหมอนั่น หลายคนหมดคำพูดรู้สึกแปลกๆนั่นดูเหมือนว่าจะเป็นบุตรเทพของเผ่าเทพต้าชู ขี้ขลาดเกินไปแล้ว ขี้ขลาดถ้าข้าเป็นเขาก็คงหนีไปทันทีเหมือนกัน ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุด กายมักไม้เขียวของหลินสวินไม่สนใจเรื่องพวกนี้ย้อนกลับเข้าร่างต้นโดยตรง คลื่นลมครานี้จึงปิดฉากเพียงเท่านี้ แต่เหล่าผู้ฝึกปราณที่รวมตัวอยู่ที่นี่กลับรู้ว่าเมื่อเรื่องในวันนี้แพร่ออกไประดับบุตรเทพที่กำลังเร่งเดินทางมาพวกนั้นเกรงว่าต้องชั่งน้ำหนักพิจารณาผลลัพธ์ของการมาจัดการหลินสวินแล้ว เท่านี้ก็คาดเดาได้ว่าหากเกิดเคราะห์สังหารที่หมายหัวหลินสวินอย่างวันนี้อีกคนที่ลงมือพวกนั้นต้องเตรียมการมาก่อน ผู้คนแยกย้ายกันไปช้าๆทั้งกระจายเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ออกไป คาดการได้ว่าเมืองเทพสุภโชคในวันนี้ต้องปั่นป่วนโกลาหลอีกครั้งแน่ ไม่ทันไรบริเวณใกล้ๆนภดาราสุภโชคเปลี่ยนเป็นเงียบสงบลงมีแค่ผู้ฝึกปราณบางส่วนยืนกระจัดกระจาย ลังเลว่าจะเข้าไปในอาณาเขตของนภดาสุภโชคเพื่ออย่างรู้ระบบการฝึกปราณที่สมบูรณ์นับร้อยนั่นหรือไม่ สำหรับเรื่องพวกนี้หลินสวินเหมือนไม่รับรู้นั่งเฉยอยู่ตรงนั้นราวกับรูปปั้นแกะสลักที่ไม่ขยับมาหมื่นการนิ่งไม่ไหวติง สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen GT และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป